สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับเน็ตเพชรยนต์ใน Channel นะครับ สวัสดีครับผมเน็ตเพชรยนต์ นะครับมีตัว Toyota Fortuner นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัว สองจุดห้า วี Midnight Shine นะครับ เป็นปี สองพันสิบสี่ นะ ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับ คันนี้ก็มีการ เพิ่มชุดแต่งมานะครับ เป็นของค่าย Sercon นั่นเองนะ ต้องบอกว่าหล่อมากเลยนะสำหรับตัวที่เป็น Midnight Shine เนี่ย ที่เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ก็ค่อนข้างหายากพอสมควร นะครับ คันนี้ก็เป็นสีขาว เป็นสีขาวแบบว่า เป็นสีขาว standard อะเป็นตัว super white ธรรมดาไม่ใช่ขาวมุก นะครับ คันนี้เป็นตัว สองจุดห้า วี Midnight Shine นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เป็นสีขาวพร้อมชุดแต่งล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ คันนี้เพชรยนต์เสนอขายอยู่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัว พี พี วี นะครับ รถครอบครัวนะครับ โฉมแชมป์นะครับ เครื่อง สองจุดห้า วี N Turbo คันนี้ก็ลองติดต่อเข้ามากันได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะ จริงๆก็เข้ามาได้สักระยะหนึ่งละอาทิตย์สองอาทิตย์ละ แต่ว่ารถเพิ่งปรับสภาพแล้วก็เปลี่ยนป้ายเป็นกรุงเทพให้ ตอนแรกป้ายเป็นจันทบุรี นะครับสำหรับคันนี้ก็ต้องบอกว่าหล่อตรงรุ่นเลยนะครับ เป็นโฉมแชมป์ที่เป็นเครื่องยนต์ สายพาน timing นะ สายพานราวลิ้นตัวสุดท้ายนะครับ ก่อนเปลี่ยนเครื่องปัจจุบัน นะครับ คันนี้ก็จะเป็นไฟหน้าดวงหลักมันจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แต่ว่ามันเป็นโปรเจคเตอร์รุ่นรุ่นเก่านิดนึง ไอ้ดวงอ่ะมันเป็นลูกแก้ว แต่ว่ามันมีหลอดข้างในนะ มันมันจะไม่เหมือนโปรเจคเตอร์เลนส์ที่เป็นตัวปัจจุบัน นะครับ โคมไฟก็เดิมๆนะครับ ไฟเลี้ยวไฟหรี่อยู่ด้านใน นะครับ แล้วก็มีชุดแต่งนะครับด้านล่างแล้วก็ชุดกันชนแนบสนิทแบบนี้เลยนะครับสำหรับตัว Toyota Fortuner นะครับ แล้วก็มีโป่งล้อนะครับ โป่งล้อจากโรงงาน นะครับ รถตรงนี้ก็ก็ต้องแจ้งว่ามันก็ต้องมีเก็บงานมาบ้างตามกันชนเนาะ บางทีมันเป็นเศษหินเศษอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีชุดแต่งที่เป็นสเกิร์ตด้านหน้า นะครับ ชุดแต่งชิ้นใหญ่เลยนะ ชิ้นใหญ่ ยาวไป นู่น แล้วก็ด้านหลังนะครับ คือด้านข้างมันไม่มีอยู่แล้ว เพราะว่ามันไปติดบันได นะครับ ชุดสเกิร์ตมันก็จะมีแต่ด้านหน้ากับด้านหลัง นะครับ แล้วก็ครอบไฟตัดหมอกเป็นสีดำด้าน นะครับ ตรงนี้ก็เป็นโครเมียม คือไม่มีอะไรนะ แต่แค่เป็นโครเมียมแล้วมันก็เพิ่ม ดีไซน์ให้มันดูแบบเพิ่ม detail เข้ามานิดนึงให้รถมันดูแบบ หล่อขึ้นนะ สีขาวเวลามันตัดโครเมียมนะมันมันหล่อแล้วก็ พอมีสีดำเข้ามาอีกนิดนึงมันก็เลยดูแบบเข้มๆนิดนึงนะครับ ตัวกระจังหน้าก็เป็น โครเมียม นะครับ พร้อมโลโก้โตโยต้านะครับ ก็เป็นโครเมียมทั้งชิ้นเลยนะ รถสวยๆนะครับ ก็เป็นสำนักแต่งของค่ายเอ่อ Sercon นะครับ เพราะว่าตรงด้านล่างตรงเนี้ยมันเป็นสีเทา นะ แล้วก็ตัดกับสีขาว แล้วก็มีสีดำคาดนิดนึง นะ ก็ค่อนข้างหล่อเลยนะครับ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถ พี พี วี คันนี้ถ้าฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน หมื่นสามพัน นะครับ ก็ต้องก็ต้องแจ้งตรงๆว่าถ้าใครหลงรักในโฉมแชมป์นะครับ ก็คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับ กับ Toyota Fortuner สองจุดห้า วี Midnight Shine ก็คือ ภายในดำ เบาะดำ คอนโซลดำ นะครับ มันก็จะเป็นตัว Midnight Shine เนาะ นะครับ ล้อก็จะได้เป็นของ Lenso ขอบ ยี่สิบ นะครับ Lenso ขอบ ยี่สิบ ก็จะเป็นแม็ก อ่า หกก้าน ใช่ไหมหกก้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกก้าน หกรูร้อย นะครับ เป็นดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังเป็นดัมนะครับ คันนี้ก็เป็นยางของอ่า Good Life นะ Good Life ปี สิบเก้า นะครับ รถก็สวยๆเดิมๆนะครับ ก็คือ โห ถ้าล้อขนาดนี้ ไม่เป็นไร แต่เครื่องตัวนี้มันเป็น สองจุดห้า ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นตัว สามพัน นะ ใส่ล้อขอบ ยี่สิบ นี่ก็บันเทิงเลย นะครับ น้ำมันต้องเรียกได้ว่าระเหย นะ ทั้งสูบเลยแล้วกันนะ กระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวนะ ตรงนี้เป็นสีขาว สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็หูช้างเป็นสีดำ ติดฟิล์มรอบคันมาเรียบร้อยนะครับ คันนี้ฟิล์มค่อนข้างมืดเลยนะ ก็มีโลโก้ Toyota ที่กระจกนะ เพราะว่ากระจกเป็นกระจกเดิม นะ รถสวยๆนะครับสำหรับคันนี้เป็น พี พี วี สีขาวนะครับ ของค่าย Toyota นั่นเอง นะครับ ด้านหลังก็เป็นกระจกบานใหญ่ นะ เป็นกระจกบานใหญ่ยาวจากตรงนี้ไปถึงด้านข้าง นะครับ เนี่ยแล้วก็มีชุดแต่งด้านล่างนะครับ ที่มีปลายท่อหลอก นะครับ มีปลายท่อหลอกอยู่สามอัน มีท่อจริงอยู่อันเดียวนะครับ สังเกตง่ายๆ ท่อจริงก็จะมีควันออกมา มันก็จะดำๆนิดนึง นะ ท่อหลอกก็เป็นปลายโครเมียมนะ แต่ว่าเขาจะ เขาจะตอกตรงปลายว่าตัว Sercon เพราะมันเป็นชุดเดียวกับสำนักแต่งนะครับ ด้านหลังก็เป็นโป่งล้อเหมือนเดิม นะครับ เป็นโป่งล้อเหมือนด้านหน้าเลย แล้วก็มาพร้อมแม็กขอบ ยี่สิบ นะ หกก้านหกรูร้อยเช่นกัน นะครับ ตัวดัมเบรกเนี่ย ตัวดัมเบรกก็พ่นกันสนิมมานะครับ คัดทรงคัสซีอะไรก็เดิมๆนะครับสำหรับใครที่หลงรักจริงนะสำหรับตัวโฉมแชมป์เนี่ย คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ราคา หกเก้าเก้า ฟรีดาวน์นะครับ จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ ไฟท้ายของตัว Midnight Shine เนี่ย มันจะเป็น ข้างในมันจะเป็นสีดำนะ คือดวงไฟมันเป็นสีแดงโดนัท แต่ว่าโคมข้างในอ่ะมันรมดำนะ ต้องดูชัดๆนะ ถ้าเป็นตัวธรรมดาโคมตรงนี้มันเป็นโครเมียม นะครับ แต่พอเป็นตัว Midnight Shine นะ ไม่ว่าจะเป็นสีเทาสีดำอะไรก็แล้วแต่โคมด้านในมันเป็นสีดำ ไฟเป็นโดนัทสีแดงนะครับ ไฟถอยอยู่นี่ เนี่ยไฟเลี้ยวไฟเบรก นะครับ โคมมันเป็นสีดำข้างในสังเกตได้เลย ครับถ้าโคมเป็นแบบนี้ก็คือ Midnight Shine นะ หรือไม่บางทีลูกค้าเขาก็ซื้อไป adapt ใส่เอา นะ เป็นตัว สองจุดห้า วี เอ็น Turbo นะครับ Turbo แปรผัน นะครับ แล้วก็คาดหลังก็เป็นโลโก้ Fortuner นะครับ มาพร้อมโลโก้ Toyota เนี่ย คาดหลัง Fortuner แล้วก็ เดี๋ยวดูมีกล้องไหมเนี่ย อ่า มีกล้องมาด้วยนะครับ มีกล้องอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้หน้าจอเป็นเนนะ เป็น Navigator นะครับ แต่ว่ามันเป็นจอ ที่ไม่ใช่ทัชสกรีนนะ มันเป็นจอรุ่นรุ่นก่อน ก็คือจอตรงรุ่นของตัวหน้าแชมป์เนี่ยแหละครับ นะ คันนี้สวยๆนะ มีสปอยเลอร์ด้านบนนะครับ มีสปอยเลอร์ด้านบนนะครับ พร้อมไฟเบรก แล้วก็หลังคงหลังคาอะไรก็เดิมๆเลย ไม่มีผุ ไม่มีรั่วซึมแน่นอนนะครับ ต้องบอกว่าตัวรถอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ สองจุดห้า วี Midnight Shine เนาะนะครับ ด้านล่างก็เดิมๆนะ ไม่มีสนิมนะครับ แห้งแกกเลยนะ แล้วตรงนี้เป็นปลายท่อหลอกที่ผมบอกเห็นไหมว่ามันตันนะ นะครับ แต่ว่ามันตอกตรงปลายท่อว่า Sercon นะครับ คือมันเป็นชุดแต่งของสำนักเขามาเลยนะ ก็มีไอ้นี่ใส่อย่างดีนะ กันรอย ปลายท่อจริงมันอยู่ตัวนี้นะครับ ตรงนี้เป็นปลายหลอก อันนี้ปลายจริง มันก็จะดำๆนิดนึง เป็นเขม่าควันดีเซลนะครับ เดี๋ยวเปิดข้างในให้ดูนิดนึงนะ ข้างในตัว Midnight Shine เนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาก็โดยที่ว่าเบาะมันเป็นสีดำ พรมเป็นสีดำนะครับ คอนโซลตรงกลางก็เป็นสีดำ คือสำหรับใครที่ชอบรถแบบว่า นุ่มๆ สุขุมสุขุมนิดนึงนะครับ ก็คันนี้แหละไม่ผิดหวังนะสำหรับ Toyota Fortuner นะครับ คือจริงๆแล้วอ่ะรถประเภท พี พี วี หรือว่ารถกระบะเนี่ย ลูกค้าออกได้ทุกอาชีพเลยนะครับ ไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ออกได้นะ เพราะว่าตัวยอดจัดอ่ะมันล้นนะครับ อย่างเช่นคันนี้ หกเก้าเก้า ราคากลางของแบงก์ก็อาจจะมา แปดแสน อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปจัดเต็ม แปดแสน แล้วก็จัดแค่ราคาที่ผมขายอย่างเงี้ย หกเก้าเก้า นะครับ ก็คือไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ได้นะ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบาะสามแถวสีดำหมดเลย แล้วก็มีแอร์ตอนสามครับ ทุกตอนที่มีที่นั่งนะครับ ก็จะมีบาร์จับ บาร์มีทั้งหมดหกอันนะครับ บาร์มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม เนี่ย สองฝั่งก็เป็นหกนะครับ แล้วตัวเบาะก็พับ มันจะมีเชือกดึงตรงนี้ ดึงแล้วก็พับลงไปได้นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าใคร <laughs> มาซนอะไรนะ เอาขึ้นข้างหนึ่ง ตั้งข้างหนึ่ง พับข้างหน้าข้างหนึ่ง เออ เอาเข้าไป นะครับ สองจุดห้า วี Midnight Shine นะครับ ปี สองพันสิบสาม คันนี้หล่อๆกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้นะครับ เพราะว่าทางบริษัทเพชรยนต์น่ะ เขาก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะครับ เอาลงไปไว้แบบนี้ก็ดี ผมจะได้ดูว่าเบาะแถวสามเนี่ยมันนั่งได้จริงนะครับ ช่วง legroom นะครับ headroom สบายๆเลยนะครับ ก็ค่อนข้างกว้างนะ ก็เวลานั่งก็สไลด์เบาะแถวกลางขึ้นมานิดนึงนะครับ ถ้าอย่างผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบอะผม ผมเคยนั่งไอตัว มิว เอ็กซ์ ก็เข่าชนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนั้นไม่ได้สไลด์เบาะแถวกลางขึ้นมา มันต้องสไลด์เบาะแถวกลางขึ้นมานิดนึง เพราะว่าช่วง legroom แถวกลางมันเยอะใช่ไหมครับ ก็สไลด์ขึ้นมานิดนึงนะ จริงๆเบาะแถวสามมันก็เหมาะเอาไว้แบบให้เด็กนั่งเนาะ แล้วก็นอนได้นั่งได้ เพราะมันมีแอร์อยู่แล้วข้างบน นะครับ เพราะว่าเด็กก็น่าจะสบายกว่าผู้ใหญ่ นะครับ คือแล้วตัวเบาะของตัว Midnight Shine เนี่ยมันเป็น สีดำ นะครับ เป็นสีดำก็ค่อนข้างคุมโทนและสวยเลยทีเดียวนะครับ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับ ตัวรถอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลย อันนี้ภาพมันก็ ไม่ได้คมชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าผมผมเปิดเลนส์วายไว้ พื้นที่มันแคบนะ ถ้าเราถ่ายธรรมดาแล้วมันจะมองแล้วมันจะเวียนหัวเพราะมันใกล้มาก นะครับ ตรงกลางก็มีแอร์เราสั่งเปิดปิดได้จากตรงนั้น นะครับ บางบางท่านก็ไปติดจอกลางมาสำหรับ Fortuner นะครับ ที่เห็นมันเป็นสันตรงนี้เพราะว่ามันมีมันมีแอร์ อีกอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเราสามารถสั่งเปิดปิดได้จากด้านหน้า จะเปิดแอร์หลังก็ได้หรือไม่เปิดนะครับ ถ้าเราขับคนเดียวหรือสองคนด้านหน้าเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเปิดแอร์ตอนสอง นะครับ มันก็ประหยัดน้ำมันไปอีกนะ แผงประตูประตูอะไรก็เป็นสีดำหมดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะ สองจุดห้า วี Midnight Shine ปีสิบสี่ นะครับ ราคา หกเก้าเก้า นะครับ ที่ราคาประมาณนี้เพราะว่า หนึ่งเลยมันเป็นสีขาว นะครับสำหรับตัว Toyota Fortuner เนี่ย ถ้ามันเป็นสีขาวจริงๆรถมันแพงทุกรุ่นเลยนะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมสีขาวมันต้องเพิ่มราคา แล้วทำไมไม่ทำให้มันเป็นราคาเดียวกันหมดทุกสี นะครับ สีขาวก็จะดูแลง่ายนะครับ แต่อาจจะต้องล้างบ่อยนิดนึงนะ เพราะว่าถ้ามันโดนคราบสกปรกฝังลึกนานๆ สีมันก็จะออกเหลืองๆ นะครับ คันนี้ก็เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับ ภายในดำคอนโซลดำนะครับ เบาะไฟฟ้าสีดำ นะครับ เบาะไฟฟ้าคนขับ เบาะตรงนี้เดี๋ยวดูลายก่อน อันนี้น่าจะไม่ได้เก็บงานนะ เบาะเดิม นะครับ ลูกค้าบางท่านก็อยากได้เบาะเบาะเดิมที่มันดูเดิมนะ เก็บงานมาฟูๆอย่างนี้บางทีก็ไม่ชอบ นะอันนี้ผมผมก็เป็นความชอบส่วนบุคคลนะ ผมก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะบางทีลูกค้ามาก็ขอแบบเอาแบบนี้แหละ มันจะได้แบบ มีเขาเรียกว่า มีกิมมิคนิดนึงนะ มีแบบว่า อ่า มีผ่านการใช้งานจริงมา ก็คือไม่ได้ดูหลอกจนเกินไป แผงประตูเป็นหนังสีดำเดิน stitching คู่มานะครับ สวยๆเลย อ่า เดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับ พอดีเมื่อกี้สายเข้า นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแผงประตูสีดำนะครับ มีลายไม้เข้มๆนะ กระจกไฟฟ้าสี่บาน ออโต้บานคนขับ เซ็นทรัลล็อกมือเปิดนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์ นะครับ แล้วก็มี tweeter ตรงเสา A มาให้เนาะ คันนี้ก็เป็นตัวตรงนี้เป็นตัว control พวกกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็นไฟเขียว Security ปรับความสว่างหน้าจอเรือนไมล์อะไรต่างๆนะครับ พวงมาลัยอันนี้ก็เป็นหนังนะครับ เป็นหนังหุ้มด้วยไม้ด้านบน นะครับ เป็นหนังสี่ก้านนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ก็รับสายวางสายฝั่งนี้ปรับวิทยุนะครับ ลายไม้มันก็จะเป็นเข้มๆนิดนึงนะ แบบนี้เลย นะครับ คันนี้ไมล์เท่าไหร่ผมก็ไม่ได้ดูด้วยอ๋อ คันนี้ไมล์แสนสอง ไมล์แสนสองราคา หกเก้าเก้า นะครับ ปี สองพันสิบสี่ สีขาว สองจุดห้า วี Midnight Shine นะครับ ก็ลูกค้าไม่ต้องกลัวของเรามีใบสคบทุกคันนะ รถทุกคันขายตาม อันนี้ถูกต้องตามกฎหมายหมดนะครับ ไม่มีการโกงราคาแน่นอนนะครับ ถ้ารถซื้อไปแล้วตรวจสอบแล้วมีปัญหานู่นนี่นั่นนะ ฟ้องสคบมาเอาเรื่องบริษัทได้เลยนะครับ รถเรา ก็คือบริษัทเราเปิดมา ยี่สิบ กว่าปีนะครับ รถทุกคันการันตีด้วยคุณภาพอยู่แล้ว นะครับ คันนี้จอตรงกลางที่ผมบอกว่ามันเป็นเนนะครับ เป็น navigator อันนี้มันยังไม่ได้เก็บงานเนาะ มันจะมีตรงขอบกับตรงนี้ที่มีรอยอยู่ นะครับ ก็ตรงนี้ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้ก็เดี๋ยวสั่งเก็บงานตรงนี้ได้เลย นะครับ แอร์เป็นออโต้นะครับ แอร์เป็นออโต้ก็ใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้ ซี ดี ดี วี ดี ใส่ได้ Bluetooth ยู เอส บี มีให้ นะครับ ด้านล่างเป็น power outlet สองช่องซ้ายขวานะครับ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ปุ่มเปิดแอร์หลังนะ แลคู นะครับ เกียร์ก็เปลี่ยนเป็นเกียร์ออโต้สี่ speed นะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยสี่ speed นะครับ สามารถทดเกียร์ลงมาได้ถึงเกียร์สามนะครับ แล้วถ้า ขึ้นเขานะครับ หรือว่าชันมากๆก็มาที่ เกียร์สอง แอล ทู นะครับ ตัวคอนโซลมันเป็นสีดำเนี่ย ที่ผมบอกว่าพอเป็น Midnight Shine คอนโซลดำหมดเลยนะ ที่เท้าแขนก็เป็นสีดำ ตัวเบาะเป็นสีดำ แผงประตูดำ นะครับ พรมเป็นสีดำ ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับสำหรับตัว Toyota Fortuner โฉมนี้ นะครับ จริงๆจริงๆผมก็ชอบนะ ผมชอบตัวเครื่องยนต์ตัวนี้เพราะว่าเสียงหวาน นะ เสียงมันหวาน ไอตัวเครื่อง วี เอ็น Turbo เนี่ย เสียงเครื่องแบบหวานเจี๊ยบ นะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกแล้วก็หารถสูงๆมาใช้กันดีกว่า นะครับ จะได้ขับง่ายขับสบายนะ ไม่ต้องเบี่ยง นะครับ อย่างส่วนตัวผมผมใช้รถเก๋งแล้วผมอยู่ลาดกระบังนะ ตอนนี้ก็น้ำท่วมกระจุยกระจายเลย ต้องดำน้ำมาทำงานเลยนะครับ ลุยน้ำทุกวัน นะครับ คันนี้ก็เป็น Toyota Fortuner นะครับ โฉมหน้าแชมป์ สองจุดห้า วี Midnight Shine นะครับ หรือโฉมหนีน้ำเพราะมันสูงได้ล้อขอบ ยี่สิบ ไปด้วย นะครับ แล้วก็แผ่นกันความร้อนอะไรต่างๆคงเดิมหมดเลยนะครับ ฝากระโปรงก็เดิมๆนะ จุด อาร์คเดิมๆอยู่ครบ นะครับ ตาตอก Toyota นะครับ สติกเกอร์ใสทุกอย่างเดิมหมด นะ ฝาโปร่งก็เนี่ยเป็นซิลิโคนเดิมอยู่นะครับ มันก็จิกเข้าอยู่นะครับ ถ้าฝาทำสีมามันมาตรงนี้มันจะ กดไม่ลงเลยนะครับ มันจะแข็ง นะครับ อันนี้ก็กดลงหมดนะครับ ด้านข้างก็กดลง นะครับ หัวน็อตก็เดิมๆนะครับ คันนี้หัวน็อตเดิมๆไม่มีไข นะครับ ตัวบนตัวล่างก็เดิมทุกจุดนะครับ ปั๊มลมปั๊ม เอ บี เอส ก็เดิมๆนะครับ อันนี้ก็เป็นโฉมหน้าค่าตาของเครื่องตัว วี เอ็น Turbo นะ สองจุดห้า นะครับ มันมีตัว เอ่อ เหมือนคล้ายๆ ที่ระบายความร้อนอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะมันมีสกู๊ปดักลมด้านบนใช่ไหมครับ มันรีดลมลงนี่ แล้วมันเอาไปเพิ่มแรงอัดที่นอกจากตัวกรองอากาศแล้วนะครับ มันเอาตรงเนี้ยเพื่อระบายความร้อนของตัวเครื่องยนต์นะครับ ตัวเทอร์โบอยู่ด้านล่าง นะครับ ท่อก็ท่อเดิม catalytic ทุกอย่างอยู่ครบ ไอ ดี เสียเดิมหมดนะครับ แก้มก็เดิม คานหน้าก็เดิมนะ ตาตอกตัว R นะครับ คานตรงกลางก็เนี่ย เลขก็เห็นชัดเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างคานเนี่ย พวกตรงเนี้ยรถไม่มีโดนนะ ไม่มีเคาะเดิมๆ ตรงนี้ก็เดิมๆนะครับ แผงหม้อน้ำก็เดิมๆ รถสวยๆนะ ตัวล่างก็เนี่ยก็เดิมหมดเลยนะครับ ผมก็ส่องให้ดูทุกจุดนะครับ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจของลูกค้านะครับ ว่าจะได้ตัดสินใจง่ายๆนะนะครับ คันนี้ก็ต้องบอกว่าสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมขายนะ แล้วก็พร้อมส่งมอบ แบตอันนี้ไม่รู้แบตอะไรนะ เขาแกะสติกเกอร์ออก อ๋อเนี่ย อามารอนนะครับ แล้วก็เป็นแบตแห้งนะครับ รถสวยๆเลยนะ แผ่นพงแผ่นเพจอะไรอยู่ครบหมดนะครับ สติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงก็เดิมๆนะครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ชอบนะครับที่สนใจหรือชื่นชอบในตัว Toyota Fortuner โฉมนี้นะครับ ผมก็ผมก็บอกเลยว่าคันนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ กับตัว สองจุดห้า วี นะครับ Midnight Shine นะครับ ตกเป็นโฉมที่หายากนะครับ โอ้เบิ้ลทำไมเนี่ย เป็นโฉมที่หายากพอสมควรนะสำหรับตัวเครื่อง สองพันห้า นะครับ ก็ถ้าติดต่อถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับสำหรับตัว Fortuner โฉมนี้นะ รถสวยนะครับ รถสวยเรามีตั้งแต่ตัวโฉมแชมป์นะครับ All New Fortuner Legender หรือจะเป็น ที อาร์ ดี นะครับ เรามีให้ท่านเลือกมากมายเลยนะครับ สนใจคันไหนก็ยกหูโทรเข้ามานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก ครับ สวัสดีครับ